125 หน้าแหลมครับผมไมล์ดิจิตอลนะครับผมเอกสารชุดโอนครบภาษี68นะครับ รถสวยเลยครับผมสตาร์ทมือนะครับตัวนี้ มัดสตาร์ทมือเครื่องดีเลย ดูคลิปครับผมระบบไฟติดครบนะครับ ดูไมค์ก่อน ติดนะครับผม ไฟสายขวาติดนะครับ แต่ดังนะครับผมสตาร์ทดู ติดแล้วนะครับเนี่ย เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องเงียบมาก เครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะ